นี่คือ 13 อย่างที่ควรหลีกเลี่ยงถ้าเกิดคุณอยากจะรวยครับ ข้อที่1ฮะชอบโทษคนอื่นฮะคนล้มเหลวเนี่ยมักจะโทษเศรษฐกิจ โทษรัฐบาล โทษลูกค้า โทษหัวหน้างาน โทษนู่นโทษนี่ฮะแต่สิ่งที่เขาไม่เคยโทษเลยก็คือโทษตัวเองครับ ข้อที่2ครับคิดว่าตัวเองรู้ไปหมดทุกอย่างแล้วครับ โดยเฉพาะกับคนที่อายุเยอะๆนะ หรือสมัยนี้ที่มันมีโซเชียลมีเดีย AI ที่มาช่วยคุณหาข้อมูลเยอะไปหมดเลย แล้วคุณก็คิดว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้วเนี่ยทำให้ไม่อยากพัฒนาอะไรเพิ่มครับ อันนี้เป็นกับดักอันตรายมาก ที่ไม่สามารถทำให้คุณรวยได้ครับ แต่คนรวยเนี่ยเขาจะถ่อมตัวเสมอฮะเขาจะคิดว่าเขารู้น้อย แล้วก็อยากจะศึกษาความรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาครับ ข้อที่3ครับกลัวมากเกินไปครับ คนมักจะกลัวนู่นกลัวนี่ว่าจะทำอะไรใหม่ๆ กลัวว่าจะไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ความเป็นจริงเนี่ย 99% ของสิ่งที่เรากลัวสิ่งที่เราสร้างในหัวเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงในชีวิตครับ คุณแค่วิตกกังวลมากไปเท่านั้นเองครับ ข้อที่4ฮะติดอยู่ในความสบายหรือเรียกว่าติดอยู่ใน comfort zone ฮะ comfort zone เนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดรายได้ของคุณ ถ้าคุณไม่ไปไหนเนี่ยรายได้คุณอยู่เท่านี้แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณออกจาก comfort zone แล้วเนี่ยลองไปทำอย่างอื่นลองไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยรายได้ของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ ข้อที่5ครับตัดสินคนอื่นแบบผิดๆครับ เวลาคุณเห็นคนอายุไม่เยอะ 30เนี่ยแล้วขับรถหรูๆออกมาในท้องถนนเนี่ยคนส่วนหนึ่งจะคิดว่าเอ๊ะผมใส่พ่อรวยแน่เลยสงสัยต้องไปโกงมาแน่เลยทำธุรกิจเสียเทาถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็ต้องไปเมียน้อยเสียแน่เลย อันเนี้ยคือตัดสินคนอื่นแบบผิดๆโดยที่ไม่ได้มีการศึกษาหาข้อมูลมาวิเคราะห์ก่อนครับ ข้อที่6ฮะชอบแก้ตัวครับทำอะไรผิดไม่ได้ดังใจก็แก้ตัวนู่นนี่เพราะระบบไม่ work เพราะคู่แข่งมัน dump ราคาอย่างเงี้ยฮะแต่ไม่เคยที่จะโทษตัวเองเลยครับ ข้อที่7ฮะเอาใจคนอื่นมากเกินไปครับคนที่เอาใจคนอื่นมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองอึดอัดในระยะยาวนะเพราะว่าเอาใจคนอื่นไงแต่ไม่ยอมเอาใจหรือรักตัวเอง ความถูกต้องเนี่ยก็คือคุณควรจะรักตัวเองก่อน แล้วพอคุณรักตัวเองมากพอแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยคุณถึงค่อยไปแบ่งปันแล้วก็รักคนอื่นครับ ข้อ8ฮะชอบหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองฮะสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำนะฮะก็คือมีอะไรก็คือโทษคนอื่นหมดเลย หาเหตุผลว่าตัวเองดีอย่างงู้นอย่างนี้ครับนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ข้อที่9ครับอิจฉาคนอื่นฮะการที่คุณเห็นคนอื่นรวยประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าหลักๆเนี่ยที่คุณอิจฉาเขาเพราะว่าหลักๆ คุณไม่มั่นใจในตัวเองว่าคุณจะทำได้เท่าเขาครับแต่ไอ้นิสัยอิจฉาถ้าคุณทำไปนานๆเนี่ยมันจะไม่เกิดผลดีเลยครับ ข้อ 10ฮะชอบเสแสร้งตัวตนชอบเฟคครับการเสแสร้งตัวตนนานๆมันทำให้คุณอึดอัด ความเป็นจริงเนี่ยคุณจะแสดงออกไปว่าคุณคิดยังไงคุณเป็นตัวตนแบบไหนครับ ข้อที่ 11ฮะคุณขี้อายมากเกินไปครับถ้าเกิดคุณเก็บตัวมากเกินไปไม่เข้าสังคมเลยนะอันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งครับ ข้อที่ 12ฮะกลัวความเห็นจากคนอื่นครับ ข้อที่ 13ฮะคุณชอบทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวเองครับผู้บริหารเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะเขาไม่ได้โตได้ด้วยคนเดียวฮะเขามีทีมงานพีคนอื่นนะครับที่จะมาช่วยเขาทำงานครับเพราะฉะนั้นเขากระจายงานแบ่งงานให้ทุกคนได้อย่างดีครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าตอนนี้คุณมีทั้งหมดกี่ข้อแล้วครับถ้าอยากขายดีดูช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ